นี่ครับเราเดินทางมาถึงคู่มวยในคู่ที่สองนะครับไฟแดงฉลามขาวจิตเมืองนนท์ไฟน้ำเงินฉลามขาวช่างนายมวยไทยยิมนะครับคู่นี้ไฟแดงต่อพิกัดน้ำหนักให้หนึ่งปอนด์ครับหนึ่งร้อยสิบกับหนึ่งร้อยสิบเอ็ดปอนด์ไทยอาปาเช่น้ำมันยาตรามาวินพร้อมด้วยแป้งโยคีในรัศมีวง
เอ้ย
โอ้ยแป้งโยคีในรัศมีวงกลมนี่อาจารย์ชัยยุทธนับเลยครับโอ้โหก็ตามกฎกติกาเลยครับมานวมถึงพื้นแล้วก็นี่ครับอ่าแต่ว่าดูไม่ค่อยจะมีอาการเมาสักเท่าไหร่นะครับคุณกุย
โอ้โหเอาครับแม่มีศอกทีเด็ดครับจังหวะที่ยังไม่ทันระวังตัวนะครับ โอ้แล้วมือถึงพื้นก้นถึงพื้นนี่กรรมการนับครับถือว่าถูกกติกาแล้วครับ โอ้ถืองานเข้าเลยครับฉลามขาวจิตเมืองนนท์โอ้สองยกแรกนี่ต่อยหมัดน่ากลัวครับต่อยหมัดอันตรายดูมีความมุ่งมั่นด้วยครับ โอ้แต่ว่าเกมอีกยาวนะ
โอ้โห
ความเก๋าแผงฤทธิ์แล้วครับฉลามขาวมุมน้ำเงินครับอ่ะฉลามขาวจิตเมืองนนท์ลูกศิษย์ซอเอจะต้องเอาคืนให้ได้ครับ เอาฟันคืนวงในวงในสอดแขนอ่ะพยายามจะงัดศอกมาอ่ะพอมีนับเกิดขึ้นแล้วทำให้เกมมันดูเดือดเพิ่มขึ้นแล้วครับเน้นนี่ครับมาศอกแหวกกาดมาครับอ่ะป้ายป้ายขวางตีมา มาพยายามจะขวางขวางขวางไว้มาขวางไว้ขวางไว้ แกสอดขึ้นขึ้นคอจนได้ครับฉลามขาวช่างนายมวยไทยครับ
อ่ะ มานี่ครับมามีแข้งขวาคอยสกัดไว้ โอ้ยกำปั้น มา ไหนไหน วัดกันเลยครับตอนนี้ยังไงตีได้ไหมตีได้ไหมตีไม่ได้ครับอาจารย์ชัยยุทธแกะแยกมา
เนี่ยทีมงานพี่เลี้ยงนี่สั่งเดินอย่างเดียวแล้วครับไม่ต้องคิดมากไม่ต้องมีอย่างอื่นครับเดินลุยเท่านั้นครับคือคำตอบ
อ่ะทีมในล็อกได้ล็อกได้ยกตีตีอ่าตื้อตื้อตื้อไปเรื่อยครับพยายามจะยื้อฝืนไว้นะครับฉลามขาวทั้งช่างนายมวยไทยครับอ่าได้นับยกสามก็จริงนะครับแต่ว่า ยกสี่ยกห้าจะไปแพ้แพ้เห็นก็ไม่ดีเหมือนกันนะครับอ่าตื้อลูกศิษย์ของซอเอสั่งซุปเปอร์เล็กอยู่ที่มุมงัดศอกมาครับเลื้อยยกมาคีบตีอ้าวอ้าวเริ่มเริ่มเริ่มจะจับเริ่มจะตีได้เหมือนกันครับ
โอ้โหอ่ะมา นี่ครับไม่สนแล้วครับเบียดติดเข้าไปติดเข้าไปอือโอ้ยแม่ที่สำคัญอย่าไปพลาดไปเจอบวกนะครับอือแต่ว่าตอนนี้มาพอทำได้เสียงเชียร์โอ้โหกระหึ่มเลยครับกระหึ่มเลยไฟแดงอือติดเชือกไปนิดนึงจารย์ชัยยุทธแกะแยกก่อนครับ
โอ้เหมือนจะมีได้เลือดด้วยครับตอนนี้ฉลามขาวนั่นมุมน้ำเงินนะครับ ที่คิ้วขวาครับเจอพิษศอกของฉลามขาวจิตเมืองนนท์เข้าไป กดกดมาจะเทเทแล้วตีครับโหตอนนี้เรียกได้ว่าบรรยากาศบนสังเวียนครับบรรยากาศรอบสังเวียนนี่เร่าร้อนเหลือเกิน
อ่าสองนาทีครับมีแรงเท่าไหร่ครับฉลามขาวจิตเมืองนนท์กำปั้นกำปั้นอ่ะคืนหมัดไปครับมาต่อยข้อมไปนิดเดียว
ออ่ะนี่ครับ มายกสุดท้ายมีเวลาอีกนาทีกว่าๆมาเดี๋ยวดูครับฉลามขาวไฟแดงยังไงโอ้กำปั้นกำปั้นมานี่ครับอือหือแต่ว่าดูโอ้โหฝ่ายน้ำเงินแกก็เลื้อยลัดเลาะเผาเวลาไว้เรื่อยๆครับอ่ะแต่เวลายังมีเวลายังมีเอ้านี่ครับกำปั้นกำปั้นมาเกรงแล้วกำปั้นขวากำปั้นขวากำปั้นขวา อือหือแต่ว่าดูครับหาลูกถีบดิสเบรก
โอ้โหถือว่าก็งัดในเรื่องของประสบการณ์อ้าวครับ อย่าเพิ่งชมครับเวลายังมีครับทางด้านฉลามขาวจิตเมืองนนท์
อ่าจุดเปลี่ยนเกมมันลูกนับแล้วครับยกสาม นี่ครับ ฝ่ายน้ำเงินครับวันนี้ฉลามขาวช่างนายมวยไทยยิมจากสุรินทร์นะครับเอาชนะคะแนนฉลามขาวจิตเมืองนนท์